ลองนึกภาพตามนะคะ สหรัฐอเมริกาเนี่ย เอ่อเขาประกาศแผนจัดซื้อโดรนค่ะ ไม่ใช่แค่หลักหมื่นนะคะ แต่เป็นหนึ่งล้านลำ
หนึ่งล้านลำ
ใช่ค่ะหนึ่งล้านลำ ภายในเวลาแค่ไม่กี่ปีข้างหน้านี้เอง นี่คือมันเป็นข่าวที่โอ้โหสะเทือนวงการทหารทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เราต้องเออทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ คือนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มจำนวนอาวุธนะคะ แต่มันเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเลยกับยุทธศาสตร์ใหม่ที่เอ่อพลิกแนวคิดไปเลย
พลิกเลยเหรอครับ
ค่ะ จากเดิมที่เน้นเทคโนโลยีสุดล้ำราคาแพงๆเนี่ย ตอนนี้หันมาใช้ประโยชน์จากโดรนจำนวนมหาศาล ที่ราคาเข้าถึงง่าย แต่ก็ฉลาดพอตัว ซึ่งแนวคิดนี้จริงๆ ก็ได้อิทธิพลมาจากบทเรียนในสนามรบปัจจุบันนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลยนะ โลกได้เห็นกับตาเลยว่า โดรนราคาไม่กี่ร้อยเหรียญเนี่ยเอ่อมันสร้างความเสียหายกับยุทโธปกรณ์ราคาเป็นล้านล้านเหรียญได้ยังไง
โอ้โห ค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึงพลังของปริมาณในสงครามสมัยใหม่ ซึ่งสหรัฐเองเขาก็รับรู้ถึงจุดเปลี่ยนนี้ แล้วก็กำลังตอบสนองด้วยแผนที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆครับ
ทะเยอทะยานจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นการเจาะลึกของเราวันนี้จะพาไปสำรวจกันนะคะ ว่าแผน หนึ่ง ล้านโดรนเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างทำไมต้องมาจังหวะนี้ แล้วที่สำคัญมันจะส่งผลกระทบออกไปกว้างแค่ไหน โอเค เรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ตัวเลข หนึ่ง ล้านลำนี่ มันมันมาจากไหน และจะเกิดขึ้นจริงได้ยังไงคะ
ครับ ก็
ขยายความตัวเลข หนึ่ง ล้านลำกันก่อนนะคะ เป้าหมายคือต้องทำให้ได้ภายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบแปด ค่ะ
ใช่ครับ แค่ไม่ได้กี่ปีเอง
ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบัน อย่างกองทัพบกสหรัฐที่จัดหาโดรนเข้าประจำการปีละประมาณเอ่อห้าหมื่นล
ครับห้าหมื่น
ำ นี่คือการเพิ่มสเกลแบบก้าวกระโดดชนิดที่เรียกว่าคูณ ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ
โอ้โหยี่สิบเท่า
แน่นอนว่าต้องมาพร้อมงบประมาณมหาศาล คาดการณ์กันว่าอาจจะสูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มันไม่ใช่โดรนประเภทเดียวนะครับ แต่เป็นการจัดหาที่หลากหลายมาก ๆ เลย
หลากหลายนี่ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่โดรนสอดแนมขนาดเล็กจิ๋วเลยครับ ที่แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า พวกไมโครโดรนส์นะครับ
อ๋อ ตัวเล็ก
ครับ เหมาะกับการสอดแนมระยะใกล้หรือในที่แคบๆ ไปจนถึงโดรนขนาดกลาง ที่ใช้สำหรับขนส่งยุทธภัณฑ์จำเป็น เช่น พวกกระสุน เวชภัณฑ์เสบียงส่งไปให้หน่วยแนวหน้า
ๆ ค่ะ
และที่สำคัญเลย คือโดรนโจมตีขนาดเล็กถึงกลาง ที่สามารถติดระเบิดเล็กๆ หรือหัวรบแบบพลีชีพที่เรียกว่า loitering munitions นะครับ
อ๋อ ที่บินรอเป้าหมายได้แล้วก็พุ่งชน
ใช่ครับใช่สำหรับภารกิจทำลายเป้าหมายเฉพาะจุด
การเพิ่มจำนวนมหาศาลขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรในเชิงยุทธศาสตร์คะ ดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแนวคิดครั้งใหญ่เลย จากที่เคยเน้นแต่ของแพง ของเทพอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือเรือบรรทุกเครื่องบิน
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย มันคือการเปลี่ยนปรัชญาทางทหารเลยก็ว่าได้
เปลี่ยนปรัชญา
ครับ จากเดิมที่สหรัฐทุ่มทรัพยากรไปกับการพัฒนาอาวุธไฮเทคขั้นสุด ที่ราคาแพงลิบลิ่ว แล้วก็มีจำนวนจำกัดมาก ๆ มาสู่แนวคิดที่เรียกว่า mass over precision ในบางมิติ
Mass over precision
คือเน้นปริมาณมาก ราคาถูกลง แต่ยังคงประสิทธิภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานจริงในสนามรบ บทเรียนจากยูเครนมันชัดเจนมากครับ โดรน เอฟ พี วี First Person View ที่ดัดแปลงจากโดรนแข่ง ราคาไม่กี่ร้อยเหรียญ
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นคลิปบ่อยๆ
ใช่ครับ กลับกลายเป็นนักล่ารถถังราคาหลายล้านเหรียญได้อย่างน่าทึ่งเลย
หมายความว่ายอมรับการสูญเสียได้มากขึ้น แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับคำว่า attritable หรือ expendable
Attributable
ครับ คือเป็นยุทโธปกรณ์ที่ออกแบบมาโดยยอมรับได้ว่าจะมีการสูญเสียในสนามรบ ไม่เหมือนกับเครื่องบินขับไล่ลำละร้อยล้านเหรียญหรือรถถังหลากหลายล้านเหรียญที่พอเสียทีหนึ่งนี่ โอ้โห
ผลกระทบสูง
สูงมากทั้งงบประมาณ ทั้งขวัญกำลังใจ แต่โดรนราคาถูกจำนวนมหาศาลเหล่านี้ มันเปิดโอกาสให้ใช้ในภารกิจที่เสี่ยงสูงได้ หรือส่งเข้าไปในพื้นที่อันตราย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสูญเสียเทคโนโลยีแพงๆ หรือที่สำคัญสุดคือชีวิตทหาร
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เป้าหมายคือการใช้แบบ mass deployment คือส่งโดรนจำนวนมากเข้าครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการพร้อมๆกัน สร้างความได้เปรียบเชิงปริมาณ แล้วก็อาจจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า overwhelm tactics
Overwhelm tactics
คือใช้จำนวนที่มากจนฝ่ายตรงข้ามรับมือไม่ไหว ตั้งตัวไม่ทัน ประมาณนั้นครับ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากค่ะ แต่คำถามสำคัญคือจะทำได้อย่างไร การผลิตโดรนหนึ่งล้านลำภายใน สองถึงสาม ปี มันฟังดู ท้าทายขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมอย่างมหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ ท้าทายมาก
และนี่ก็คือที่มาของโครงการสำคัญที่ชื่อว่า Sky Foundry ใช่ไหมคะ
ครับผม โครงการ Sky Foundry นี่เป็นความร่วมมือครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ระหว่างกระทรวงกลาโหมสหรัฐกับภาคเอกชน
เอกชนนี่คือใครบ้างคะ บริษัทใหญ่ ๆ หรือสตาร์ทอัพ
ทั้งหมดเลยครับ ทั้งบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ สตาร์ทอัพด้านโดรน แล้วก็ผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เป้าหมายคือการสร้างเอ่อระบบนิเวศ Ecosystem สำหรับการผลิตโดรนขึ้นมาภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเลย
สร้าง Ecosystem เองเลย
ครับ ตั้งเป้าว่าจะต้องเร่งเพิ่มกำลังการผลิตให้ได้ถึงระดับหลายแสนลำต่อปีให้ได้ในเวลาอันสั้น
โห หลายแสนลำต่อปี
ประเด็นเรื่องการสร้างระบบนิเวศภายในประเทศหรือ Made in America นี่สำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มกำลังการผลิต
ค่ะ
แต่มันสะท้อนถึงความพยายามลดการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain จากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีน ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของโลก
จริงด้วยค่ะ โดรนที่เราใช้ใช้กันส่วนใหญ่ก็มาจากจีน
ประสิทธิภาพสูง ไปจนถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมและระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เนี่ย ถือเป็นความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวเลยครับ
นอกเหนือจากมิติความมั่นคงแล้ว ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็น่าจะตามมาด้วยใช่ไหมคะ สร้าง ecosystem ขนาดนี้
แน่นอนครับ โครงการขนาดนี้คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญเลย มีการประมาณการว่าจะสามารถสร้างงานใหม่ ๆ ได้หลายหมื่นตำแหน่ง
หลายหมื่นตำแหน่ง
ครับ ทั้งในภาคการผลิต การวิจัยและพัฒนา แล้วก็การบริการที่เกี่ยวข้อง ถือเป็นการลงทุนที่หวังผลทั้งด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กันเลย
ทีนี้มาดูเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่าค่ะ นอกจากจำนวนที่มหาศาลแล้ว ความสามารถของโดรนเหล่านี้จะเป็นอย่างไร เห็นว่ามีแนวคิดเรื่องฝูงโดรนด้วยเหรอคะ
อ่า ใช่ครับ นี่คือส่วนที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลย มันไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนโดรนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่สหรัฐกำลังลงทุนมหาศาลในการพัฒนาเทคโนโลยี ระบบควบคุมฝูงโดรนหรือ Drone Swarm System
Drone Swarm ฝูงโดรน
ลองจินตนาการถึงโดรนจำนวนหลายร้อย หรืออาจจะหลายพันลำ ที่สามารถทำงานประสานกันอย่างอัตโนมัติ ภายใต้การควบคุมของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ส่วนกลางนะครับ
ทำงานประสานกันนี่หมายถึงอะไรคะ บินตามกันไปเฉยๆ หรือว่า
โอ้ ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ หมายถึงการทำงานร่วมกันแบบเอ่อ complex มาก ๆ เช่น แบ่งหน้าที่กันสอดแนมในพื้นที่กว้างๆ
ค่ะ
ร่วมกันระบุและติดตามเป้าหมาย ทำการโจมตีแบบประสานงานจากหลายทิศทางพร้อมกัน หรือแม้กระทั่งสละตัวเองเพื่อป้องกันโดรนลำอื่น
โห สลัดตัวเองได้ด้วย
ครับ หรือสร้างเป็นโล่มนุษย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับมือการโจมตีจากศัตรู เอ ไอ จะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลจากโดรนทุกลำแบบ Real Time แล้วก็สั่งการให้ฝูงโดรนปรับเปลี่ยนยุทธวิธีให้เหมาะสมกับสถานการณ์เลย
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือภาพอนาคตของสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ซึ่งมันมันก็ทั้งน่าทึ่งในแง่ของเทคโนโลยี แล้วก็น่ากังวลเหมือนกันในแง่ของผลกระทบที่จะตามมา
พอเห็นภาพของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าขนาดนี้ ควบคู่ไปกับจำนวนมหาศาล มันก็อดคิดไม่ได้เลยค่ะว่า แล้วผลกระทบในภาพรวมล่ะคะ การประกาศแผนใหญ่ขนาดนี้ของสหรัฐ มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกยังไงบ้าง
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ คือ มันมีแนวโน้มที่จะจุดชนวนการแข่งขันด้านโดรนระดับโลก หรือ Global Drone Race ให้เข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีก
Drone Race
ครับ ประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ โดยเฉพาะจีน ซึ่งก็มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดรนสูงมากอยู่แล้ว รวมถึงรัสเซียที่กำลังเร่งพัฒนาหลังได้บทเรียนจากยูเครน หรือแม้แต่ประเทศระดับกลางที่มีศักยภาพอย่างอิหร่านตุรกี ซึ่งต่างก็มีโครงการพัฒนาโดรนทางทหารของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ต่างก็คงต้องจับตามอง แล้วก็อาจจะต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถของตัวเอง เพื่อรักษาดุลอำนาจทางทหารไม่ให้ตามหลังสหรัฐมากเกินไป
นอกจากการแข่งขันแล้ว มีความเป็นไปได้ไหมคะที่โดรนเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปให้พันธมิตร อย่างที่ยูเครนกำลังต้องการมาก ๆ ตอนนี้
มีรายงานและการวิเคราะห์ออกมาในทิศทางนั้นเหมือนกันครับว่า โดรนจำนวนหนึ่งที่ผลิตภายใต้โครงการนี้ โดยเฉพาะรุ่นที่ไม่ใช่เทคโนโลยีลับสุดยอดเนี่ย อาจถูกพิจารณาส่งมอบหรือจำหน่ายให้กับประเทศพันธมิตรที่สำคัญ
เช่น
ก็อย่างยูเครนที่กำลังต้องการอาวุธประเภทนี้อย่างมาก ในการทำสงครามกับรัสเซีย หรืออาจจะเป็นไต้หวันเพื่อเสริมสร้างแนวป้องกันตนเอง หรือแม้แต่ประเทศสมาชิกนาโตในยุโรปตะวันออก
การทำแบบนี้ก็เหมือนกับเป็นการขยายอิทธิพลของสหรัฐไปด้วย
ใช่ครับ เป็นการขยายอิทธิพลทางทหารและเทคโนโลยีของสหรัฐไปในตัว แล้วก็อาจจะเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ใช้โดรนมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติการร่วมกันในอนาคต
แต่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ การส่งออกอาวุธเยอะๆแบบนี้
ถูกต้องครับ ในขณะเดียวกันการส่งออกโดรนจำนวนมากก็อาจสร้างความกังวล เรื่องการแพร่กระจายของเทคโนโลยีอาวุธ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆ ได้เหมือนกัน เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้านมากๆครับ
แน่นอนค่ะว่าแผนการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ย่อมต้องมีความท้าทายแล้วก็ข้อกังวลตามมา มีประเด็นไหนที่น่ากังวลเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายประการเลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก นั่นคือการจัดการด้านโลจิสติก
Logistics
ครับ การบริหารจัดการจัดเก็บแล้วก็ซ่อมบำรุงโดรนจำนวนเป็นล้านลำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องมีระบบที่มีประสิทธิภาพสูงมาก รวมถึงการขนส่งไปยังพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆ ทั่วโลกด้วย
นึกภาพตามแล้วก็วุ่นวายเหมือนกันนะคะ ล้านลำ
ครับ อีกประเด็นคือการฝึกอบรมกำลังพล
อ่าใช่เลยคนใช้งาน
ถึงแม้โดรนจำนวนมากจะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ แต่ก็ยังต้องการมนุษย์ในการควบคุม กำกับดูแล แล้วก็ตัดสินใจในสถานการณ์สำคัญ การฝึกทหารจำนวนมากให้มีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการใช้งานเทคโนโลยีใหม่นี้อย่างเชี่ยวชาญ เป็นความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรเยอะมากครับ
แล้วประเด็นเรื่องจริยธรรมล่ะคะ อันนี้น่าจะสำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า เอ ไอ จะตัดสินใจโจมตีเองได้
นั่นคือข้อกังวลที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลยครับ การพัฒนาระบบที่ให้ เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติ Autonomous Systems เข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจเลือกเป้าหมายและทำการโจมตีโดยปราศจากการควบคุมโดยตรงจากมนุษย์ หรือที่เรียกว่า Human in the Loop หรือ Human on the Loop นะครับ
ค่ะ
มันก่อให้เกิดคำถามเชิงจริยธรรมที่ซับซ้อนมาก มันมีความเสี่ยงเสมอหาก เอ ไอ ตัดสินใจผิดพลาดจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ หรือเกิดอคติในอัลกอริทึม
หรือโดนแฮ็ก
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งระบบถูกแฮ็กโดยฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอาจนำไปสู่การโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ หรือสร้างความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้เลย ประเด็นเรื่อง Lethal Autonomous Weapon Systems หรือ แอล เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยนะครับ
แอล เอ ดับเบิลยู เอส
ระบบอาวุธสังหารอัตโนมัติเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปหรือกรอบกติกาที่ชัดเจนเลย การที่สหรัฐเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีฝูงโดรนที่ควบคุมด้วย เอ ไอ อย่างเต็มกำลัง ก็ยิ่งทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงแล้วก็เร่งด่วนมากขึ้นไปอีกครับ
ฟังดูแล้วการที่สหรัฐกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคโดรนล้านลำนี่มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การปรับปรุงคลังแสงนะคะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลย ถึงทิศทางของสงครามในอนาคต แล้วก็ความพยายามที่จะปรับตัวเพื่อรักษาความได้เปรียบทางทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้
ถูกต้องครับ มันคือการประกาศว่าสหรัฐกำลังเดิมพันกับอนาคตที่ปริมาณ และความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็ว อาจจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีแบบเดิมๆ
ค่ะ
และก็เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางทหารต่อไป แม้ว่าแนวทางจะเปลี่ยนไปก็ตาม
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
เราพูดถึงแผน หนึ่ง ล้านโดรนของสหรัฐ แล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ไม่ใช่แค่สหรัฐ แต่หลาย ๆ ประเทศต่างก็มีโดรนประจำการเป็นล้านลำเหมือนกันหมดล่ะครับ
โอ้โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
สนามรบที่อื้ออึงไปด้วยฝูงโดรนอัตโนมัติที่บินว่อนนับล้าน มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้ง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของโลกเราไปในทิศทางไหนกันแน่ นี่คือคำถามใหญ่ที่เราอาจจะต้องเริ่มขบคิดกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจและน่าคิดมากๆค่ะ และคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกประเด็น หนึ่ง ล้านโดรนที่กำลังจะเปลี่ยนโลกนะคะ
ยินดีครับ
ทุกคนไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญค่ะ